สวัสดีครับวันนี้ผมมาชวนทำเมนูข้าวผัดหมูหน้าโรงเรียนกันครับสมัยก่อนเนี่ยข้าวผัดหมูเนี่ยขายห่อละ10 บาทนะครับที่ผมซื้อกินวันนี้เลยขอย้อนรำลึกในการทำข้าวผัดหมู10 บาทหน่อยนะครับขั้นตอนแรกเลยเราก็ใส่น้ำมันลงกระทะครับแล้วก็ใส่หมูลงไปนะครับผัดคลุกเคล้าแบบนี้เลยครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าหมูจะสุกนะ นี่เป็นหมูชิ้นๆแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อหมูสุกแล้วนะครับเราก็ตอกไข่ไก่ใส่ลงไป แล้วก็เกลี่ยไข่ไก่ให้ทั่วๆแบบนี้นะครับจากนั้นใส่ข้าวลงไปครับ แล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ กลิ่นหอมมากๆเลยนะเนี่ย ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะทำการโรยพริกไทยลงไปนะครับเพื่อเพิ่มความหอมให้กับข้าวผัดของเรา จากนั้นนะครับทำการใส่กะหล่ำปีหั่นลงไปครับ ตามด้วยมะเขือเทศครับ แล้วก็หอมใหญ่ซอยนะครับ ผัดคลุกเคล้าไปแบบนี้เลย ทำการปรุงรสด้วยซอสปรุงรสนะครับ น้ำตาลทราย ผงปรุงรสครับ จากนั้นผัดคลุกเคล้าต่อให้เข้ากัน ผัดไปเรื่อยๆเลยนะครับจนกว่าข้าวของเราเนี่ยจะแห้งนะครับ จากนั้นใส่ต้นหอมลงไปครับ จริงๆก็ใส่ผักชีลงไปด้วยก็ได้นะแต่ว่าวันนี้ไม่มีผักชีนะครับไม่ได้ซื้อติดมานะครับก็เลยใส่แค่ต้นหอมนะครับ นี่เสร็จเรียบร้อยครับเพื่อความสวยงามครับเอาผักหอมมาเรียงจานนิดนึงนะแล้วก็ตักข้าวผัดใส่ลงไปในจานเลยครับ ตอนนั้นที่หมีซีซื้อกินนะครับเขาจะใส่ห่อนะครับห่อกระดาษขายห่อละ10 บาท และนี่ก็คือหน้าตาข้าวผัดห่อละ10 บาทข้าวผัดย้อนวัยของหมีซีดนะครับยังไงก็ฝากเมนูนี้ไว้กับเพื่อนๆด้วยนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปนี้นะครับลองทำตามดูได้นะทำตามแล้วเป็นยังไงคอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปของหมีซีดด้วยนะครับ